<laughs> อยู่ที่นี่นะครับอ๋อวิวบรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อลิสจะไปทางโน้น
รอดูด้วยมาม่าคอยมองด้วยนะ มาม่าคอยมองให้ด้วยเดี๋ยวกำลังจะอัดวิวให้ดูนะครับ บรรยากาศตอนใกล้ๆ6 โมงแล้วตอนนี้พี่อลิสเอามาอาบน้ำเย็นไหมอลิส เย็นไหมอลิสได้
ฟันหนูกระแทกกันเลย
อากาศเย็นไหม
จริงๆแล้วฟันหนูกระแทกกันโดยอัตโนมัติ
อ๋อมันหนาวใช่ไหมหนาวจนฟันกระแทกกันเลย โอเค เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึง
เดี๋ยวเนี่ยจริงนี่นิ้วหนูนิ้ว
บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอ้าว
หนูก้อยหนูกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย
โอเค แป๊บหนึ่งนะปรับกล้องนิดหนึ่งอ่ะชึบโอเค ได้แล้วแบบนี้ โอเคหน้าลิศอยู่ไหนละ ป้ากำลังปรับกล้องให้ดูแล้วโอเคมาแล้วอันนะอลิสนี่นะครับหัวหินตอน6 โมงบรรยากาศดีมากท้องฟ้าสีสวยรับหน้าหนาวแล้วเริ่มลมเย็น ข้างบนก็เป็นสกายวอล์ก
ตอนนี้คือเข้าฤดูหน้าหนาวพอดีเลย
ข้างบนเป็นสกายวอล์ก แล้วก็ข้างล่างเป็นสวนน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสวนน้ำ
กายวอล์กคือยังไงเหรอ
สกายวอล์กคือมองเดินเดินมาแล้วก็เห็น พื้นข้างล่างใสๆไงข้างบนเนี่ยไปดูเด็กลงไปตามมาเร็วมาดูเร็วตามมา อันนา มาเลย อยู่อ๋อมีคนถามอยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่จังหวัด หัวหินครับอยู่ที่หัวหินนะครับ นาวาโรงแรมฮอลิเดย์อิน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหลังสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับบรรยากาศข้างหลัง สวยไหมครับใครชอบกด1มานะครับกด1กด2บรรยากาศดีมากตอนเนี้ยเวลานี้นะครับ 5-6 โมงท้องฟ้าสวยมาก โอ้มีคนชอบถูกใจนะครับน้องอะไรเนี่ยมังคุดหรือเปล่า อันนี้อันนนอันนาวิ่งไปเล่นสระเด็ก สระเด็กมีอันนี้สกายวอล์กอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนแล้วพรุ่งนี้จะไปเล่นสวนน้ำอ๋อลืมให้ดูสวนน้ำเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูสวนน้ำอันนาจะวิ่งไปไหนสวนน้ำพรุ่งนี้เราจะไปเล่นนะครับตอนนี้เขาปิดแล้ว4 โมง อ้าวอยู่ตรงนู้นมองเห็นไหมครับไกลๆหน่อย จะอยู่ติดโรงแรมใครมาพักก็ได้เล่นฟรีนะฮะ ใครไม่มาพักก็เสียจ่ายค่าเข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปถ่ายให้พาไปถ่ายใครอยากดู
เสียวมากเลยค่ะข้างล่างอ่ะ
แล้วหวาดเสียวเลยนะมองสูง
ใช่ ในคลิปก็บอกว่าไดโนที่อันตราย
โอ้ใช่
มีน้ำนั่นแหละค่ะ
พรุ่งนี้เพื่อนๆน้องๆใครอยากจะพาให้เราพาไปดูสวนน้ำนะครับพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าไปรีวิวให้ดูโอเคไหม
ได้เลยถ้าอยากได้คลิปเพิ่ม คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ
คอมเมนต์มาบอกนะว่าอยากให้เราพาไปตรงสไลด์หรือว่าตรงอะไรบ้าง
อย่างน้อยก็50ไลค์อ่ะ
ใครชอบกดไลค์ให้มันถึงหมื่นเลย <laughs> ฮะเดี๋ยวนะ
มือเลยเหรอโอปาต้า
เดี๋ยวมีสวนเดี๋ยวให้ดูสระ ให้ไปดู
นี่คนเขาจะกดถึงเหรอ
ของเล่นเด็ก สไลด์เด็กแล้วก็มีอ่างอาบน้ำเราจะเล่นตรงนี้หรือไปตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวจะได้พาเพื่อนๆไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเปิดเทอมหรือยัง <laughs> เปิดแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เรียนออนไลน์ก็คือเรียนเสร็จก็มานี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนออนไลน์ต่อ ไปพาไปดู อันนามาแล้ว เป็นไงลูกเป็นไงลูก
ไม่รู้เรื่องของพวกมัน
เป็นไงทำไมลูกไม่ได้ยินลูก ไปแล้วพาพี่พา โอเคไปดูแล้ว ทุกคนต้องเดินช้าๆนะเพราะว่ามันลื่นแล้วเดี๋ยวล้ม ตรงนี้จะลึกนะอันนี้ค่อยๆลงเดี๋ยว มาค่อยๆลงอันนาไปลงตรงบันได ลงตรงนี้หน้าหนาวลมเย็น ไปค่อยๆลง เดี๋ยวป้าลงปุ๊บนาก็ อันนี้อันนานะอันนานี่น่าจะมังคุดกี่ขวบแล้วครับอลิกานาลิศ7
เนี่ย 5 ขวบ
ขวบ
5 ขวบ
อันนา5 ขวบ
กลับไปอย่าลืมสิว่าเรียนที่ไหน
ไม่เป็นไรเขาเรียนอยู่ป.2 เฉยๆบอกแค่นั้นแหละ7 ขวบแล้วนี่พามาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นโอ้เริ่มน้ำเริ่มอุ่นแล้ว อันนา5 ขวบ อยู่ K2
เริ่มอุ่นแล้วเนี่ย
อ๋อพี่เขา9 ขวบไอ้ครับ9 ปีอยู่ป.น่าจะอยู่ป.อะไรป.3หรือเปล่า
นี่อะไรอ่ะ
พี่ชื่อมังคุด พี่มังคุดกำลังดูไลฟ์เราอยู่ จะพาไปดู
ถ้าถามว่านี่คือคลิปที่เท่าไหร่คือนับไม่ได้เลยนะคะทุกคน
<laughs> ไปนะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกินข้าวที่แถวนี้นะมีร้านแนะนำอาริสระวัง เจ๊มองน้องนิดนึงมองไม่เห็นตรงนี้มันลึก อันนาค่ะ อันนาอันนาอันนาค่ะ อันนาไป
ก็เหมือนตอนที่ดาวบังหนูเลย
ไงค่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวโอ้พี่ดูนะ นะดีนะทะเลาะกันแล้วจะไม่สนุกนะใช่ไหมพี่บอกว่าทะเลาะกันไม่สนุกนะ <laughs>
สนุกสนุก
อ้าวใครจะได้ เสียงดังหยุด หยุดเลยลูกหยุดเลยลูกค่ะ
มันไม่เอาให้
เดี๋ยวครับ
อย่างน้อง
หยุดค่ะอ้าวหยุด